ในภาวะสังคมปัจจุบัน กีฬามีความสำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตมากขึ้น ผู้เล่นกีฬาจะมีความสนุกสนาน อารมณ์แจ่มใส ไม่เครียด สุขภาพดีทั้งส่วนบุคคล ส่วนรวม และสังคม พร้อมที่จะประกอบกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพ กีฬาคือหัวใจในการต้านภัยยาเสพติด มวยคือกีฬาชนิดหนึ่งที่จะทำให้เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด ในวันนี้ศึกมาแชร์สะท้านโลกจึงเกิดขึ้น ณ เวทีมวยชั่วคราว มาแชร์กอล์ฟคลับ จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานอำนวยการแข่งขัน พลตำรวจตรีประจิตศรีชัยยัน ประธานที่ปรึกษา ร่วมกับนายอรุณคงเจริญ ประธานบริหารบริษัทมาแชร์ ประเทศไทยจำกัด ในฐานะประธานจัดการแข่งขัน และนายสิทธิชัย สารทูลธรรม ประธานกรรมการบริษัทมาแชร์ ประเทศไทยจำกัด ประธานดำเนินการแข่งขัน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางบริษัทมาแชร์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย และผลิตผลิตภัณฑ์ภายใต้สินค้ามาแชร์ ทางบริษัทมาแชร์ได้พยายามที่จะสร้าง เยาวชนด้วยกีฬา และตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ทางบริษัทมาแชร์ได้ร่วมสนับสนุนทีมฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกและ ได้ร่วมกับจังหวัดชัยภูมิ ทำทีมมาแชร์ชัยภูมิ ซึ่งเป็นทีมดิวิชั่น 2 อยู่ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ ได้ร่วมกับบริษัทเกียรติกรีรินโปรโมชั่น ร่วมกันส่งเสริมมวยโลก เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในอนาคตอันใกล้นี้ ทางบริษัทมาแชร์ กำลังศึกษาและ จะร่วมกับทางโปรโมเตอร์ของเกียรติกรีริน จะทำ ฟุตซอล ซึ่งเรียกว่าสตรีทฟุตซอลในเวลาอันใกล้นี้ ทางมาแชร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาเสมอมา และตลอดเวลาเดียวกันนี้ ทางมาแชร์ได้พยายามจะสนับสนุนกีฬา เพราะฉะนั้นทางบริษัทมาแชร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะ ร่วมกับ ทุกส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ช่วยกันสรรสร้างกีฬาให้เป็นกีฬาเพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ในการสนับสนุนนักชกไทยให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลกเกียรติรินโปรโมชั่นได้ริเริ่มโครงการหนึ่งสมองสองกำปั้นพบความมุ่งมั่นสร้างฝันให้เป็นจริงโดยการสนับสนุนของ พลตำรวจตรีกรีริน ปิ่นแก้ว มาในวันนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย และเกียรติรินโปรโมชั่น ได้สานต่อความฝันของเยาวชนไทยที่มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นสู่สังเวียนระดับโลกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทยเพื่อไทย ฟ้าใสบิ๊กโคล่าเจ้าของฉายาหมัดภูผานักชกชาวไทยภูเขาเผ่าปะกายอจากจังหวัดเชียงใหม่นักมวยหัวใจแกร่งหนึ่งในตัวอย่างเยาวชนไทยคนรักกีฬา ฟ้าใสพร้อมแล้วที่จะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF แพนแปซิฟิกครั้งที่ 9 กับรีโวแรนกุงผู้ท้าชิงรองแชมป์ชาวอินโดนีเซียภายใต้การรับรองของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF หนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลก เพื่อสร้างความฝันในการเป็นแชมป์โลกให้เป็นจริง
สวัสดีครับ ผมฟ้าใสบิโคล่า ไฟที่ผ่านมานะครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปักกยอ หน่วยอภาตีทุกคนนะครับ และพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับ ไฟนี้ผมก็มีรายการชกที่ศึกมาแชร์นะครับสำหรับแฟนๆของผมที่ติดตามผมชกทุกไฟที่คิดว่า ผมไม่ไหวนะครับ ผมก็เต็มที่ทุกไฟครับ มั่นใจครับ
ในการจัดศึกมาแชร์สะท้านโลกในวันนี้ ขอขอบคุณบริษัทมาแชร์ประเทศไทยจำกัด ที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขัน และความคืบหน้าของนักชกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทยเพื่อไทย ผสมศึกผสมโพทอง นักชกในโครงการของเราได้เดินทางไปชกชิงแชมป์ WBC เอเชียและสามารถเอาชนะ พีทเอลิทนักชกเจ้าถิ่นชาวออสเตรเลียได้สำเร็จ ซึ่งเป็นก้าวแรก ในการผลักดันนักชกไทยของเราในโครงการให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก ซึ่งถือว่า ผสมศึกทำหน้าที่ได้ดีทำให้ประเทศออสเตรเลียได้รู้จักความสามารถของนักชกไทยของเราสำหรับในวันนี้ ฟ้าใสบิโคล่า ได้ฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะทำการป้องกันตำแหน่งแชมป์ ครั้งที่ 9 พบกับรีโวเลงกุง ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย ขอกำลังใจจากแฟนมวยทั่วประเทศให้กับฟ้าใสบิโคล่าด้วยครับ
ขอแรงใจคนไทยทั้งชาติอีกครั้งในการเชียร์ฟ้าใสบิ๊กโคล่าให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก IBF